สวัสดีครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมวรจิตโคตรขวาครับ อยู่ร้านคุณพ้งสุรยนต์พีเซ็นเตอร์วงแหวนกาญจนานะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำชื่อร้านและก็รถ ที่จอดโชว์อยู่ในขณะนี้ บนถนนวงแหวนกาญจนาครับ และจากให้ท่านดูรถทุกคัน ที่เรามีจอดโชว์อยู่นี้ ส่วนใหญ่จะเป็นรถค่อนข้าง ปีใหม่รุ่นใหม่ โดยรวมเราจะเน้นโตโยต้าฮอนด้า นะครับเดินนะครับรถที่ยอดนิยมที่ขายดีในขณะนี้ก็มี Honda Jazz Honda Civic นะครับแล้วก็ Toyota Fortuner ซึ่งเป็นรถตลาดที่ค่อนข้างขายง่าย ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นการต้องการของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่รถที่นี่เราจะคัดเข้ามานะครับโดยรวมแล้วเราจะเล่นรถค่อนข้างปีใหม่ แล้วสภาพค่อนข้างจะน้องๆป้ายแดง และส่วนใหญ่ไมล์จะน้อย และคุณภาพการันตีจากศูนย์ 100,000 โล 3 ปียังมีเหลือ และเอกสารทุกอย่างต่างๆอยู่ในรถมีครบหมดถ้ามาที่พ้งนะส่วนใหญ่นะครับคุณจะพบกับโชว์รูมแล้วก็ รถที่จอดอยู่โชว์นี้ ส่วนใหญ่จะเช็คได้ทุกคันนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้โชว์รูมฮอนด้าเนี่ยมันไม่เป็นแท็กซี่ด้วย และ2ศูนย์บริการมันหาง่าย และรถค่อนข้างจะผลิตขึ้นมาแล้วค่อนข้างจะดีที่นี่มี2สาขาครับผมอยู่บนถนนวงแหวน จะมีอีกฝั่งหนึ่งพีทูคา ศูนย์รวมรถยนต์พีทูคา อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นศูนย์รวมรถยนต์ พีเซ็นเตอร์วงแหวนนะครับบริการหลังการขายนะครับ เราก็มีการันตีให้2 สัปดาห์15 วัน หรือหลังจากนั้นก็เป็นเดือนนะครับรับซื้อเข้ากับทุกรุ่นนะครับถ้ารุ่นไหนไม่สวยเราก็คัดออก ถ้าช่วงโปรโมชั่นก็จะมีช่วงเทศกาลตรุษจีนปีใหม่หรือไม่ก็สงกรานต์ เราจะจัดแคมเปญ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ประมาณ 3.5% ครับส่วนใหญ่ลูกค้านะครับที่มองหาคุณพ้งเนี่ย จะเป็นลูกค้าเก่าและลูกค้าปากต่อปากที่เคยซื้อไปแล้ว รถคุณภาพดีไม่ต้องไปนั่งซ่อมไม่ต้องไปนั่งทำ ส่วนใหญ่ก็จะได้ลูกค้าเก่าครับ แนะนำมาพูดถึงเรื่องล้อแมวนะครับที่นี่เราจะไม่มีนะครับ รถน้ำท่วมหรือว่ารถชนมาเพราะเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญในการดูรถ แล้วก็การันตีได้เลยถ้ามีชนมีคว่ำเนี่ยเราไม่รับซื้อครับผม